โอ้ย ได้ปลาเปล่าโอ้โห หายไปตั้งนาน
พี่คิดถึงผมเหรอ
ได้ปลาไหมเนี่ย
ได้
หายไปตั้งนาน
มาตาด ปลา
ตัวนี้สุกอย่างเนี่ยลูกใหญ่มากๆเลย แล้วก็
อย่าป้าอย่ามุยป้าอ๋อ อ่าฮะ
เราอยู่ที่ป่าภาคเหนือนะ จังหวัดตากนะ เราจะมาหาปลากันนะ
เดี๋ยวผมเนี่ยจะลงบ่อนี้ก่อนเลย นี่เลยครับผม บ่อใหญ่เลย
โอ
มีแต่ตัว้เล็กๆไม่ โอ้จะเรา
อ๋อ ปลา ว้าว
ผมใช้วิธีการจับแล้วพี่ ยิงไม่ไหว
ตอนนี้เกิดปัญหาใหญ่แล้วนะครับ ท่านวัดหายไปนะครับ ผมหาไม่เจอ มันไม่โอเคแล้วนะครับ ชักจะเป็นห่วงแล้วนะ อุ๊ย โอ้ย ไม่รู้ว่าเดินลงไปไกลแค่ไหนนะครับ ร่องรอยที่เดินมานะ ผมเจอรอยเท้าด้วยนะครับนี่นะ โอ้ย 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 ไปไหนนะ ท่านอยู่ไหน ได้ยินไหม ถ้าได้ยินตอบด้วย โอ้ย เจอตัวแล้วนะครับ กำลังเดินขึ้นมานะ ได้ปลาเปล่า โอ้โห หายไปตั้งนาน
ไม่คิดถึงผมเหรอ
ได้ปลาไหมเนี่ย
ได้ คิดถึงเหรอ
หายไปตั้งนานเลยผมนั่งรอสักพักหนึ่ง
นี่ผมได้ลูกนั้นด้วย
โอ้โห
เอ้ย มาตาด แล้วก็มีผักด้วย
โอ้
นี่ปลา
ผมนั่งรอตั้งนานแล้วสักพักหนึ่งโอ้โหแรกๆอะผมเดินลงมาถึงนี่เลย
เหรอ
แล้วก็ผมก็เดินกลับไปต่อ
ผมเดินลงไปถึงนู่นข้างล่างนู่น
เหรอผมเดินลงมาถึงนี่แล้วผมเดินกลับไปนั่งรอ เออ
ไปกลับไปพักกัน
ผมเดินกลับไปนั่งรอแล้วนั่งรอได้สัก ครึ่งชั่วโมงอ่ะ
เหรอ
แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมนานจังวะ
นานเกินไปแล้วใช่ไหม
เออผมก็เลยตามลงมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้สุกอย่างเนี่ย
น่าจะไม่ถึงนะพี่
ยังไม่สุกเลย แต่ว่าลูกใหญ่มากๆเลยนะเนี่ย เป็นกล้วยที่แบบลูกใหญ่นะ อ๋อ ในที่สุดก็เจอแล้วนะครับ ผมเป็นห่วงเลยนะ เล่นซะแบบว่าเป็นห่วงเลยนะครับ นานไป นานเกินไปนะครับอ๋อ เวลาณขณะนี้เที่ยงจะบ่ายโมงแล้วนะครับ โอ้ย ว้า เดินไม่ดีนี่มีล้มนะครับต้องค่อยๆเดินนะ โอ้ ว้าว โอ้ย โอ้ย โอ้ ร้อนมากๆเลยนะครับ และรู้สึกหิวข้าวแล้วนะ ที่สำคัญตอนนี้ รู้สึกโล่งใจไปเยอะเลยนะครับ ที่ เจอท่านวัดนะ โชคดีที่เจอนะครับ ถ้าไม่เจอผมคงต้องเดินลงไปไกลกว่านี้นะ รู้สึกสบายใจมากๆเลยนะที่ หาท่านวัดเจอนะครับ ว้าว ว้าว ตอนนี้เราทั้งสองคนเปลี่ยนแผนนะครับ เปลี่ยนแผนเราจะไม่ประกอบอาหาร ทำกับข้าว ที่นี่แล้วนะครับ เราจะกลับไปทำที่บ้านน้องธีนะ พี่ๆจะได้เห็นบรรยากาศบ้านน้องธีด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะเราได้มาวันนี้ก็จะมีผักกูดนะนี่ ผักกูดแล้วก็จะมีปลา แล้วก็จะมีผักชนิดหนึ่งนะครับ เป็นใบแบบนี้นะครับ
นี่
นี่ แล้วก็จะมีลูกมะตาดหนึ่งลูกนี่ เราจะกลับไปประกอบอาหารกันนะครับ ท่านวันได้กลับมาแล้ว
มาแล้วครับ
หายไปนานเลย
หายไปนานเลย
เล่นซะเป็นห่วง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะ
ไปครับผมกลับละ
มา มาถึงที่บ้านน้องธีแล้วนะครับ
นี่เลยแม่น้องทีนี่ครับ นี่ <laughs>
ผ่าฟืน
ผ่าฟืนนะครับ
เพื่อที่จะก่อไฟนะ
ใช่ นู่นเลยบ้านจะอยู่ด้านหลังนู้นนะครับเป็นบ้านไม้เนาะ
ใช่
โอ้ด้วยโอ้ด้วย โอ้ละพวกไปเนี่ย แล้วเอาพ่ออย่าเนี่ย
ยฮีนะยปะยป้ายมุยป้าอ๋อ
โอ้โห
อบีตะกี้เนี่ยนะอบีตะแก่
อ่ะเนี่ยดูตาวันเลยดูดิไม่ใช่เลย ธรรมชาติ
ธรรมชาติเหรอ
มาธรรมชาติเหรอ อร่อยอร่อย <laughs> แม่จะไม่ซาตะเกียบเลย
แม่อี
เรากำลังทำอาหารนะครับ ซึ่งแม่น้องธีทำแกงให้เรานะ ซึ่งเราก็คอยเป็นผู้ช่วยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรมากนะ เราน่าจะทำแกงเพิ่มนะครับ อาจจะเป็นน้ำแกงนะครับ
<laughs> แม่มาเลยที่ละ
อืม
แต่อีตาเชื่อ
อืม
อีตาเชื่อโอ้
อ่าฮะ
มา
มา
อีตาเชื่อโอ้
เอาไว้ละแม่เอาไว้ละ อ่ะช่วงนั้นแม่เอาไว้ละ อ้าว
เอาเข้าบอกว่า
มนเลยป่ะกูจะได้บ้างหรอ
เราทั้งสองคน จะกินข้าวแล้วนะครับ เมนูของวันนี้ ส่วนหนึ่งก็แม่ทำให้นะ อีกส่วนหนึ่งเราก็ทำนะครับ แต่ว่าเราช่วยๆกันนะ จะมีเมนูปลานะครับ ปลาที่เราหามาได้นะ เมนูนี้ แม่น้องธีทำให้นะครับ ก็จะน่ากินมากๆเลยนะครับ ส่วนเมนูนี้เรา เป็นคนทำนะนี่ ซึ่งเป็นลูกมะตาดนะครับ บอกเลยว่ารสชาติอร่อยแน่นอนครับ หิวแล้วใช่ไหมเนี่ย
มาครับแค่ก้ามปูละก้ามปูละ
<laughs> โอเค เรากินข้าวกันดีกว่า
นะครับ
มา
โอ้กล้ามปูด้วยเหรอ ว้าว นี่เลยครับพี่ๆปูธรรมชาติ ตัว ใหญ่อยู่นะ อืม อืม กรอบ อืม อืม อืม
<laughs> ผมกลับมายังกระต๊อบที่เราได้พักแล้วนะครับ เรากินข้าวเสร็จแล้วนะ รู้สึกดีขึ้นมากๆเลยนะครับ ตอนที่อยู่ตรงลำธารผมรู้สึกหิวข้าวมากๆเลยนะ รู้สึกเป็นห่วงแล้วก็กังวลนะครับ ช่วงที่น้องวัดหายไปนะ โชคดีที่หาเจอนะครับถ้าไม่อย่างนั้นแย่แน่ๆเลย คงไม่ได้ประกอบอาหารแล้วก็ได้กินข้าวนะครับ โชคดีมากๆเลยนะที่ หาตัวเจอนะครับ โอเคครับพี่ๆคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าพี่ๆชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปของผมเป็นคลิปแรกๆและยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ไปครับ